สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา อธิบายนะครับ เกี่ยวกับปัญหาที่นักวิเคราะห์นะครับ จะทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 64 แล้วก็มีปัญหาในการเชื่อมโยงกับ e-plan นะครับ วันนี้ก็จะมา อธิบายนะครับ แล้วก็ วิธีการแก้ปัญหาให้ทราบโดย ง่ายๆนะครับ อย่างแรกนะครับ ในการทำร่างงบประมาณรายจ่ายปี 64 นะครับ แน่นอนต้องทำจากเมนูนี้เนาะ เมนูตัวโอนงบ ร่าง เทพบัญญัตินะครับ รายจ่ายแล้วก็รายจ่ายฉบับแรกนะครับ เลือกปี 64 นะครับ แผนงานผมยกตัวอย่างนะครับ แผนงานสาธารณสุขนะครับ งบ ดำเนินงานเนาะส่วนใหญ่จะเป็นพวกค่าใช้สอยนะครับ ที่เกี่ยวกับแผนพัฒนาท้องถิ่น นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ ผมยกตัวอย่างโครงการหนึ่งนะครับ ที่ผม ทำบ่อยๆนะครับ เอาโครงการอะไรดี ผมใช้นี่ดีกว่า เงินอุดหนุนดีกว่าครับ โอเค จะมีโครงการ พระราชดำริสาธารณสุขนะครับ ที่เราแจกให้ชุมชนละ 20,000 เนาะ ที่กรมอุดหนุนให้นะครับ ปกติ เนี่ยมันจะเป็นกากบาทอย่างเงี้ยครับ ไม่สามารถคีย์ได้ในปี 64 นะครับ ในวิธีแก้ไขแบบเดิมก่อนนะครับ แบบเดิมคือการเข้าไปที่ฐานข้อมูลงบประมาณ เพิ่มและแก้ไขโครงการนะครับ แล้วก็เข้าแผนงานเมื่อกี้นะครับ แผนงานด้านสาธารณสุขนะครับ งานบริการทั่วไปสาธารณสุขแล้วกดค้นหานะครับ เมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างเมื่อกี้เนาะผมเป็นเงินอุดหนุนเอกชนนะครับ ตามหนังสือสั่งการผมก็เพิ่มเข้าไป ปึ๊บนะครับน่เราจะเห็นโครงการอยู่ข้างล่างนะครับ ปกติเราจะกดแก้ไขเลือกโครงการนี้แก้ไขแล้วก็ปรับมาเป็นปี 2564 นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นไปเลยในนั้นนะครับ แต่ว่าปีนี้ครับ ปีนี้ แน่นอนครับระเบียบ เกี่ยวกับแผนนะครับ ได้ระบุไว้ชัดเจนว่า แผนต้องเป็นกรอบในการจัดทำงบประมาณ เขาจึงเชื่อมระบบ e-plan นะครับกับ elass นะครับ ให้ขึ้นรหัสโครงการตรงนี้โดยการดึงคะแนน e-plan มานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับ คือปกติทำแบบเดิมแบบนี้ก็จบแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราควรจะเชื่อมไว้นะครับ เพราะว่า มันจะเกี่ยวกับเรื่องของการออกรายงานที่ มันจะง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ปกติถ้าไปคีย์ใหม่ปุ๊บนะครับ ในช่อง งบ รายปีมันจะมีโครงการชื่อซ้ำๆเรียงๆกัน แต่ว่ามันคนละปีละปีใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราเชื่อม e-plan มันหมายถึงว่าโครงการที่ทำประจำครับ มันก็จะถูกดึงมาจากข้อมูลของ e-plan เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ รายงานเรามาที่ฐานข้อมูลเพิ่มโครงการนะครับ ผมจะเพิ่มโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขนะครับ ไปที่แผนสาธารณสุขนะครับ งานทั่วไป อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ละองค์กรจะตั้งแบบไหน นะครับ อันนี้เป็นเงินอุดหนุนเอกชนนะครับ โอเค ทุกท่านก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ สิ่งที่ทุกท่านมีปัญหาแล้วผมเห็นโพสต์กันบ่อยก็คือ เมื่อท่านกดปุ่มนี้ นำเข้าโครงการจาก e-plan มัน จะ เดี๋ยวดูนะครับ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่พบข้อมูลเห็นไหมครับ ถามว่ามันเกิดจากสาเหตุใด ผมก็ลองนั่งทำแล้ว ผมเจอ สาเหตุนั้นๆแล้วนะครับ ก็คือ เมื่อเราเข้าหน้านี้แล้วอย่าเพิ่งไปกดตรงนี้ครับ เลือกมาปี 64 ก่อน นะครับ รอโหลดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กด นำเข้าโครงการ e-plan นะครับ ถ้าเราคีย์ e-plan ในปี 64 มันคือการดึง ช่องของปี 64 ในระบบ e-plan มาทั้งหมด นะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ ไม่เจอข้อมูลนะครับทำไมถึงไม่เจอข้อมูล เพราะว่า นะครับ แผนงานสาธารณสุข งานบริการทั่วไปเกี่ยวกับสาธารณสุขหมวดเงินอุดหนุนเงินเอกชน นะครับ เราจะต้องคีย์ e-plan ให้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปที่ระบบ e-plan นะครับ e-plan นะครับ เราก็เลือก เปลี่ยนแปลงแผนนะครับ แล้วก็เลือกยุทธศาสตร์ที่ใส่โครงการนี้ไว้เนาะผมไม่รู้ว่าอยู่ยุทธศาสตร์อะไรนะครับ ผมใส่ ด้านคุณภาพชีวิตนะครับ แล้วผมก็ไป ผิดครับ เดี๋ยวผมก็จะหาโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขเจอละ เห็นไหมครับ ผมคีย์ไว้140,000ทุกปีนะครับ ทุกปีนะครับ โอ้ปี64โอเคไม่เป็นไรครับ เข้าไปแก้ไขได้นะครับ ใส่14,000ไว้ ก็ใส่140,000สมมุตินะครับ ใส่ไปแล้ว จุดที่สำคัญในการเชื่อมโยงระหว่าง e-plan กับ elass คือคำว่าแผนงาน นะครับ1นะครับแผนงาน 2 ประเภทหมวดรายจ่ายนะครับ ตัวแผนงานเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับ elass elaad นะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ เราใส่ในแผนงานสาธารณสุข งานบริหารทั่วไปเกี่ยวกับสาธารณสุข เงินอุดหนุน เงินอุดหนุนเอกชน แต่ในแผนเราใส่แผน สร้างความเข้มแข็งชุมชน งานบริการทั่วไป มันจึงไม่ดึงมา เพราะมันอยู่คนละแผนงาน คนที่มีปัญหาเรื่อง มันไม่ดึงโครงการมานะครับ ให้ดูตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ ตัวยุทธศาสตร์แน่นอนครับ ตอนทำแผน 5 ปี เรากำหนดยุทธศาสตร์ผมมี 5 ยุทธศาสตร์ ผมก็จะยืนตรงนี้ แต่ว่าตัวแผนงานครับสำคัญและต่อจากนี้คือแผนงานของ e-plan แผนงานของแผนพัฒนาท้องถิ่น ต้องตรงกับแผนงานของเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติงบประมาณด้วย มันจึงทำให้การเพิ่มแผนเนี่ยเป็นไปได้การเพิ่มแผนเป็นไปได้ การเล่นนอกแผนนะครับ เป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้ผมลองจะปรับนะ แผนงานเป็นสาธารณสุขนะครับ งานบริหารทั่วไปนะครับ งานมันมีเยอะแยะเลย แต่เราเอาบริหารทั่วไปนะครับ ประเภทเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนเอกชนนะครับ แล้วก็ลองกดบันทึกปึ้งบันทึกเรียบร้อยนะครับ e-plan บันทึกเรียบร้อยแล้ว เรากลับมาที่ตรงนี้ครับ กลับมาที่ตรงนี้ครั้งหนึ่งเราลองค้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลที่ e-plan บันทึกไว้ ซึ่งวิธีจับคู่ มันจะจับคู่ตามนี้จริงๆครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว โครงการปี 64 รหัสโครงการเนี่ยครับ มาหมดเลย พอกดปุ๊บ แล้วก็กดบันทึกครับบันทึกเรียบร้อย โครงการก็จะขึ้นเนี่ยครับ ข้างล่างเลย เงินอุดหนุนพระราชดำริด้านสาธารณสุขนะครับปี 64 ถึง 64 นะครับ เราลองไปดูกันครับว่าเวลาเราคีย์เมื่อกี้มันปิดอยู่เนาะ ตอนนี้มันจะเปิดไหมนะครับมาเลือกปี 64 นะครับแผนงานด้านสาธารณสุขนะครับ งานทั่วไปเงินอุดหนุนเนาะ แล้วก็หมวดเงินอุดหนุนกดค้นหาปึ๊บนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วเงินอุดหนุนนะครับ ของผมก็ใส่ไป 140,000นะครับ พร้อมคำอธิบายคำชี้แจงงบประมาณนั่นเอง ก็จะทำให้ e-plan เชื่อมโยงกับ elass อย่างเรียบร้อย ถ้าเราไปดูรายงานครับ เราลองไปดูรายงาน ผมไม่รู้ว่าจะดูได้ไหมนะครับ ผมลองดูเลยสดๆนะครับงานบริหารทั่วไปสาธารณสุขนะครับเงินอุดหนุนนะครับ เงินอุดหนุนเอกชนโอเคอ๋อมันยังไม่ขึ้นนะครับปกติอย่างนี้ครับ ถ้ามันขึ้น น่าจะรอเราคีย์เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ มันก็จะขึ้นที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ต้องเป็น ค่าใช้สอยจะดูง่ายนะครับค่าใช้สอย เห็นไหมครับรหัสงบประมาณมันจะอยู่นี่ นี่ครับ ถ้าเราคีย์เสร็จแล้ว คือถ้าเราเชื่อมโยงแล้วมีชื่อโครงการขึ้นก็คือเป็นการเชื่อมโยงระบบ งบประมาณนะครับจาก e-plan แล้วมันจะต่อไปถึงระบบ EGP ตอนจ่ายเงินด้วยนะครับ นะครับทั้งนี้ก็ผมก็จะเป็นการอธิบายนะครับว่าหลักๆเลยนะครับ ก่อนจะทำเทศบัญญัติปีนี้เราไปเช็คแผนก่อนครับว่าตรงตามที่จะ เอาลงในเทศบัญญัติหรือยังโดยเฉพาะในช่อง 64 นะครับเพราะว่าก็จะมีโครงการที่เราจะต้องเพิ่มเติม เปลี่ยนแปลงต่างๆอยู่นะครับ แล้วเมื่อเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงแล้วสิ่งที่สำคัญคือเรื่องแผนงานและกิจกรรมแผนงานตัวแผนงาน นะครับ ตัวแผนงานตัวนี้ ต้องสอดคล้องกับ ที่เราจะออกในเทศบัญญัตินะครับเมื่อมันสอดคล้องกันมันก็จะเชื่อมโยงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายนะครับเกี่ยวกับการเชื่อมโยง e-plan นะครับที่ทุกท่านเห็นเริ่มโพสต์กันละนะครับตอนนี้ของผมก็กำลังทำเทศบัญญัติอยู่เหมือนกันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็เอามาเป็นความรู้ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับไม่ต้องไป อบรมครับผมก็จะทำให้เรื่อยๆนะครับขอเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้มี ผู้ถามนะครับว่า แล้วเราจะสามารถนะครับคีย์ elass ในลักษณะต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับ พร้อมกับการเชื่อมโยง e-plan ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปอบรมมาเนาะกลับมาผมก็ ดำเนินการลองดูนะครับปรากฏว่าผมเจอช่องทางแล้วนะครับ วิธีนะครับง่ายๆครับเราเข้าไปที่ถ้าเรา เข้าไปที่ร่างนะครับ เทพบัญญัติข้อบัญญัตินะครับร่างงบประมาณรายจ่ายฉบับแรกเนาะ เราเข้ามาสมมุติว่า แผนสาธารณสุขนะครับงานสาธารณสุข ดำเนินงานนะครับค่าใช้สอยสมมุตินะครับ วิธีแรกเนี่ยมันคือการที่ ใช้กรณีที่เพิ่มโครงการที่ไม่ได้ดำเนินการในปีที่แล้วก็คือไม่ต่อเนื่องเช่นโครงการนี้นะครับโครงการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกแบบผสมผสานนะครับ เราจะเห็นว่าปีนี้62นะครับตั้งไว้ 7,500 นะครับ ใช้ไป 7,500 นะครับปี63ใช้ไป 20,000 คือถ้าเราคีย์แบบอันแรกอะครับก็จะมีไข้เลือดออกขึ้นมาอีกแล้วเป็นอีกบรรทัดหนึ่ง ซึ่งมันทำให้เวลาพิมพ์เทพบัญญัติมันเปลืองนะครับเปลืองหน้ามาก นะครับ และสถานะตอนนี้คือ นี่ครับไม่สามารถลงข้อมูลได้เพราะเป็นสีเทาเนาะ เราก็มี วิธีการ เพิ่มให้มีความต่อเนื่องได้แล้วนะครับ และเพิ่มใน elass ได้เลยนะครับ ดังนี้นะครับ เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ เพิ่มมาแค่แข่งการเมื่อกี้แผนงาน สาธารณสุขนะครับ งานบริหารทั่วไปสาธารณสุขนะครับ ค้นหาเมื่อกี้เป็นค่าใช้สอยรายจ่าย ไม่เกี่ยวกับหมวดอื่นๆ ก็คือค่าใช้สอย ปกติเราจะเปลี่ยนเป็น 64 แล้วเราก็กดอันนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้น แต่จริงๆแล้วนี่ครับ มันเป็นโครงการที่มีทุกปีอยู่แล้วนะครับ ช่องมันยังเป็น 62 ถึง 63 นะครับ เราก็เข้าไปแก้ไขครับ เลือกแก้ไขปั๊บ ปี 62 63 ก็ไปเปลี่ยนเป็น 2564 นะครับ แล้วกดปุ่มนี้ไหม ไม่กดครับ ให้ใส่รหัส e-plan ของปีที่แล้ว ถามว่ารหัส e-plan อยู่ที่ไหน นะครับ เข้าไปที่เว็บ e-plan นะครับ มาที่ช่องนี้ครับ รายงานแผน 5 ปี เป็นเมนูใหม่นะครับ ที่เพิ่งขึ้นมาสัก อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่แหละครับ กดเข้าไปปุ๊บ นะครับ กด search นะครับ Ctrl F นะครับ พิมพ์ว่า keyword ก็ได้ครับ ไข้ เลือดออก ผมเจอแล้ว นี่ครับ ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกแบบผสมผสานนะครับ งบ 20,000 เนาะ ตัวท้ายสุดครับ ช่องท้ายสุดคือช่อง ID e-plan นั่นเองครับ เราก็ Copy มาคัดลอก เข้ามานะครับ แล้วก็มาวาง ปึ้งนะครับ เราเปลี่ยนนี้แล้วก็ใส่ e-plan นะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ ปึ้ง เอาละ พอกดบันทึกเสร็จนี่ครับ โครงการเดิมนะครับ ที่เราคีย์ตั้งแต่ปี 62 ปี 64 ก็จะได้คีย์ด้วย แล้วก็มีรหัส e-plan ขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ เป็นการคีย์อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ เมื่อเรามาดูรายงานล่างของเรานะครับ เรามาดูล่างของเรา งาน สาธารณสุขนะครับ งบ ดำเนินงานค่าใช้สอยเนาะ โอเค พอลงมาปุ๊บ เราจะเห็นนะครับ ตอนแรกเป็นสีเทา แล้วก็ให้กรอก 20,000 สมมุตินะครับ ก็กรอกไป มันจะต่อเนื่องทุกปี โครงการที่ต่อเนื่องทุกปี เราก็จะสามารถคีย์ในช่องเดียวกันได้นะครับ ในแถวเดียวกันได้ตลอดนะครับ ก็จะเป็นการทำให้ ไม่มีโครงการที่ซ้ำแล้วมาขึ้นหน้าใหม่ข้างล่าง เหมือนตอนแรกนะครับ ซึ่งในช่วงแรกที่ผมสอนคือเป็นการคีย์ใน e-plan ที่เป็นโครงการที่ไม่ได้ต่อเนื่อง เป็นโครงการใหม่ๆนะครับ เพิ่มเติมใหม่นะครับ อันนี้ผมก็มาเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็สามารถคีย์ได้แล้วนะครับ ก็ดีครับ ยังไงก็ฝากติดชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ